เอาเลย
ที่ที่มีปัญหามากที่สุด
ที่มีปัญหา
ผมขอ
ตอนนี้
มากที่สุดยัง
เถียง อ๋อ
เดี๋ยว
ที่รักขี้หูเยอะไหม
ใช่ผมก็งงผมก็งง
ก็คือ มันคือคำถามเฮียอะไรครับเนี่ยถามตอนตีห้า
ใช่ผมก็เลย
เอ้านี่ลูกไม่สำคัญเหรอ
เอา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 
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเย็นฮะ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีฮะอย่าเพิ่งตบตีกันฮะเนี่ยถ้าตีถ้าถ้าจิ๋วตีเนี่ยตีเนี่ยถ้าถ้าตีอย่างเงี้ยถ้าตีอย่างเงี้ยไม่เจ็บถ้าตีอย่างเงี้ย
อ่า อ่า โอ๊ย
ไม่เจ็บถ้าอย่างเงี้ยไม่เจ็บ
เอ้าไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
สะเทือน
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเคโอเค
สะเทือนนิดหน่อย
แต่ถ้าเกิดตี สวัสดีครับขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยกันอีกครั้งนะครับต้องขอบอกเลยว่ารายการสภา Attack All เราเนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากสำหรับคู่รักคู่นี้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรียกได้ว่ามันน่าสนใจมากครับผมสงสัยว่ามันเป็นไปได้ยังไงครับที่เขาสามารถยิ้มให้กันได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับโดยที่บางครั้งเขาไม่ได้คุยอะไรกันแต่เขานั่งยิ้มตาหวานกันวันนี้เราจะมาชี้แจงและแถลงให้คุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าคุณผู้ชมทุกคนได้รับรู้กันว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังของความรักของเขาเป็นเพราะอะไรกันที่ทำให้เขายิ้มหวานกันได้ขนาดนี้ยิ้มจนตาแตกกันได้ขนาดนี้นะครับขอเรียนเชิญคู่รักคู่นี้ครับผมน้องปอโต้แล้วก็น้องแรบบิทครับเชิญครับ เชิญครับผมอ่าเชิญครับหน้าหน้าหน้าโพเดียมครับผมโอเคครับ นะแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมปอโต้รณพสมมีครับผมเกิดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้บางเขาไม่ได้อยากรู้ภูมิลำเนามึง
อ๋อ ก็พี่บอกแนะนำตัว
เออแนะนำตัวเบื้องต้นเอออ่ะ
นะครับผมผมชื่อปอโต้ครับมาจากเอ่อปอโต้
อ่า
Channel
อ่าโอเคครับผมเชิญครับเรา
นะ
อ่าสวัสดีค่ะชื่อจิ๋วนะคะแต่ว่าคนจะรู้จักกันแรปนะคะ
น้องแรบบิท ครับผม อ่ารู้จักเรียกอาแลบอาแลบอ่าโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยววันนี้เราใส่กันเต็มที่เลยไม่มีเกรงใจนะใส่กันเต็มที่เลย
ค่ะ ใช่ใช่
ครับผม
ไม่แต่วันนี้ตายืนตาแตกแล้วนะวันนี้
ไม่แตกครับพี่ไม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 ่แตกครับ
เติมมาแล้ววันนี้ อ๋อไม่ได้เติมมา
ไม่เป็นช่วงแบบจังหวะเพิ่งตื่นอ่ามันก็แบบ
อ๋อเพิ่งเกิดตามันยังไม่เนี่ยนะอ่ามามาเดี๋ยวเชิญครับเชิญเชิญเดี๋ยวเชิญครับผม
ใช่ ครับผมครับผม
เปิด ไม่โทษนะโทษนะ ฝั่งมึงฝั่งนี้ครับ
ไม่ทำไมไม่เขียนป้ายบอกตรงนี้จะได้รู้
มันก็เขียนข้างหน้ามึงดูสิมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่ก็พี่เรียกมาผมว่านั่ง
ไอ้เนี่ยไม่เคยออกรายการทีวีมาอยู่ตรงนี้ ครับผม
ครับผม
นะวันนี้แน่นอนว่าการที่เรามาสภาของเราแน่นอนว่าเราต้องมาถกเถียงกันปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตคู่ของทั้งคู่อ่าซึ่งผมดูจากสายตาของน้องจิ๋วเนี่ยมีแล้วในใจมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ครับผม มันก็ต้องมีกันบ้าง
อ่ามีว่าเขาเรียกว่า
มีกันบ้างครับ
ชีวิตที่แบบว่าไม่ได้ลงตัวแล้วต้องมีอะไรที่มันไม่ถูกใจกันบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าการใช้ชีวิตคู่ชีวิตต่างคนต่างมาคนละแบบ
ถูก ถูก เป็นเสมือนลิ้นกับฟัน
อ่า
พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
น้ำกับไฟ
น้องต่อไงอ่ะ
ได้แค่นี้ก็ไม่บอกเออจะไปเล่นเดี๋ยวเชิญน้องจิ๋วก่อนเลยครับเอานิสัยที่เราคิดว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้นิสัยของแฟนเราเราแบบทำไมไม่ยอมแก้สักทีหรือว่านิสัยตรงนี้เรารู้สึกว่ามันอยู่ในชีวิตคู่แล้วมันไม่ได้ต้องอยากให้แก้ไข
ครับผม
อืม
ขอมาสักอ่ะเรื่องสองเรื่องเมื่อกี้เรื่องจัดมาได้หมด
สองเรื่องเหรอ
ได้เลยสองเรื่องก็ได้สามเรื่องก็ได้เอาเลย
ที่ที่มีปัญหามากที่สุด
ที่มีปัญหา
ผมขอ
ตอนนี้
มากที่สุดยัง
เถียง อ๋อ
เดี๋ยว
เออให้เขาก่อนสิอ่ะต่อ
ที่มีปัญหาเยอะที่สุดน่าจะเป็นเรื่องเขาดูดบุหรี่ในห้องน้ำ
ครับผม เอาแล้วปัญหาใหญ่เรื่องเนี้ย
แต่ถ้าทุกคนฟังอ๋อ basic นี่หว่าดูดบุหรี่ในห้องน้ำแต่
เอามันก็แค่บุหรี่อ่า ครับผม
อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่สำหรับเรา
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่มาก
พี่ลองจินตนาการนะเราแบบ
ครับผม
แต่งหน้าแบบจะทำงานแต่งตัวสวยพรมน้ำหอมเข้าไปบุหรี่เต็มเลย
ครับผมอ่า อ่า
ควันบุหรี่เต็มเลยอ่ะ
ใช่แล้วบางทีมันเป็นบุหรี่บ้างบางทีมันก็ไม่ใช่บุหรี่บ้างเราก็เมาควันอะนะเดินออก
ใช่
บุหรี่ครับพี่บุหรี่
มาตาแตกเลย
บุหรี่บุหรี่
อ๋อบุหรี่
ครับบุหรี่ครับ
โอเคโอเคเอาต่อต่อ
ครับผมบุหรี่
อ่ะ
ครับผมอ๋อคือเขาดูดบุหรี่จัดมาก
จัดจัดมาก
คือดูแบบว่าควันเต็มห้องน้ำเลย
ถูกแล้ว
เราเลยกลายเป็นเหมือนเหมือนกระต่ายในดงควันที่เราเรียกกันนะ
ใช่ใช่เหม็นนะพี่เหม็นนะมันเหม็นนะเออเหม็น
อ่า
แต่
เราไม่
แล้วคือเรา
นี่ผมมี
ชอบ
บ่นเขาไหมยังไม่ใช่ของเรา
ผมมีข้อแก้ต่างนะ
ยัง <laughs> ไม่ของเรายังไม่ถึงเราสิเขาก็สิ
ช็อตช็อตฉุนน่ะคือช็อตอยากเถียงอ่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้ของเขาอ่าแล้วไงคือเราได้เตือนเขาไหมว่าเฮ้ยห้าม
ครับผม
เตือนอ่ะ
ดูดห้องน้ำนะ
เตือน
อ่าแล้วเขาว่าไง
เตือนมาปีหนึ่ง
เตือนมาหนึ่งปีไอ้ที่นี่มันไม่ใช่แค่เตือนแล้วนะอันนี้เตือนยังไม่ฟังเลย
ถูก ใช่ คือโกรธโกรธก็แล้วนะงอนก็แล้ว
โกรธก็แล้วเอาจริงเหรอเอามีงอนด้วยเหรอแล้วยังไงครับแล้วเขาว่าไงแล้วเขาว่าไงหลังจากที่เรางอน
ใช่ มีค่ะมีทะเลาะก็มี เขาจะเป็นแบบเออเดี๋ยวเขาก็แก้ให้นะ
อ่า
เนี่ยรอมาจะสองสองปีละ
ไปทางตีหน้าเศร้าซะแล้วอ่าโอเค
ใช่ เดี๋ยวแก้ให้นะ
อ่ะขอฟังหน่อยนะฝั่ง
คือผมจะต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครนะครับหลายๆคนที่สูบบุหรี่เนี่ย
ยังไงครับ อ่า
หลายๆคนจะต้องรู้กันว่าเวลาเราปวดท้องหรือถ่ายหนักเราจะต้องมีเหมือนเป็นอุปกรณ์คู่ใจ
ว่าอ่า ครับ อืม อ่า
ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยเราเองยังไม่ได้อยากไปสูบ
และจริงไหมที่ว่าไปสูบบุหรี่เนี่ยต้องมีขนมหวานเข้าไปเต็มไปหมดในห้องน้ำเดี๋ยว
ไม่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแก้วน้ำอะไรอ่ะ
มาถามดูอยากรู้อ๋อไม่จริงไม่จริงไม่จริง
<laughs> ไม่ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีคืออย่างที่รู้กันคนสูบบุหรี่จะต้องแบบช่องสูบในห้องน้ำเพราะว่ามันทำให้เราถ่ายง่ายซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราก็แบบเอ้ยเราเรารู้อยู่แล้วเฮ้ยถ้าเกิดว่า
ครับผม อ่า ครับผม อ่า คือมันเป็นกิจวัตร
ใช่ถ้าเกิดเราสูบปุ๊บ
ครับผม
เชี่ยโดนด่าแน่เลยว่ะ
อ่าแล้วเราทำไงอ่ะเรารู้
เอาเอาไงเอาไงดีวะ
เรารู้แล้วว่ามันมีกลิ่นอ่ะ
บางช็อตก็แบบเคยมีครั้งหนึ่งผมแบบเขาโกรธเขาโกรธผมแต่เวลาเขาโกรธผมเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบโมโหร้ายมากเขาจะด่า
ครับ ยังไงครับ อ่า ครับผม อ่า เฮ้ยจริงเหรอ
ด่ามึงนะมึงทำกูอย่างนี้นะ
คือด่าเละเทะเลยเหรอ
มึงนี่มันเหี้ยจริงกูด่ามึงกี่ครั้งกี่ครั้งมึงก็ผม
อุ้ยนี่มึงฆ่าคนตายป่ะเนี่ย
เออผมก็สงสัยเหมือนกันบางทีอ่ะผมก็ด้วยความที่เรารู้นิสัยแฟนเรารู้นิสัยแฟนเราอยู่แล้วว่า
เอออ่ะ ครับผมครับผม อ่ะ
เขาเป็นคนขี้บ่น
อ่า
ผมก็เบาเลย
อ๋อหูดับหูดับไปเลย
ใช่ฮะ ใช่คือผมด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนแบบอย่างที่รู้เราเป็นสตรีมเมอร์เนาะเราจะใส่หูฟังแบบ
หูดับไปเลย ครับผม
wireless
อ่า
เสร็จปุ๊บเขาเดินมาด่าด่าด่าเราก็รู้แหละคือเราเราก็ได้ยินแต่ผมก็
อ่า ไม่ได้ยิน
ครับผมเนี่ย
ไม่ได้ยินเลยเลย
แล้วกูด่าไปมึงก็ทำเมินไม่ได้เมินฟังอยู่ผมก็ไม่ได้เมินฟังอยู่แต่จะให้เถียงอะไร
เออ เออเออ อ่า
แล้วก็เราผิดจริง
ครับผม
แต่ว่าเราก็พยายามบอกว่าเออเดี๋ยวเราจะพยายามปรับให้นะเคยมีครั้งหนึ่งที่
อ่ายังไงครับยังไง
ผมเนี่ยรู้ว่าสูบบุหรี่ในห้องน้ำมันจะต้องแบบมีปัญหาแน่นอน
อ่า อืม
ผมเลยเลือกที่ไประเบียงก่อนแล้วก็สูบแล้วในขณะที่แบบว่าปวดท้องอ่ะ
เฮ้ย อ่า ครับผม
พอปวดท้องแล้วก็แบบพยายามจะสูบให้มันไหล
ครับผม
มันเกิน
จริงเหรอ
มันปิดออกมานิดนึง ผมก็แบบ
อ๋อ
เชี่ยแม่งไม่ได้ว่ะ
มันแพลดเหรอ
ใช่มันไม่ไม่ได้บางทีบางทีมันต้องแบบมันจังหวะเนี่ยมันจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกินไม่ได้มันต้องไปคู่กัน
อ๋อ ครับผม อ่า อ๋อ
เราก็อยากพยายามจะให้เขาคู่จะให้เขาแบบเข้าใจนิดหนึ่งว่าเฮ้ยมันมันมันอันนี้นะแต่ว่าเราก็พยายามจะปรับแต่ว่าอยากให้เข้าใจว่ามันมันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์อะ
ครับผม อ๋อ อ่า
ความเคยชินครับผม
แล้วจริงไหมครับที่เขาบ่นแล้วไอ้ที่พอเราบ่นเนี่ยเออนี่เออเออ
อ้างตอแหล
ไม่ได้ตอแหลที่เวลาผมพูดอะไรเขาจะชอบบอกมึงอ้างแต่คือแบบถ้าเกิดเราไม่พูดเอ้ามึงเงียบทำไมทำไมไม่เถียง
ครับผมอ่ะ อ่า เอออ่ะละ
พอพอกูพูดมึงเถียงกูเหรอเอ้า
อ่ะแน่น่าคิดแล้วอันนี้
ผมก็เลยใจเชี่ยอะไรมึงไว้สัตว์
เออกูจะพูดอะไรก็ไม่ถูกใจเออ
อ่าถูกแต่จังหวะคนฉุนนะผมเข้าใจผมเข้าใจ
ครับผมอ่าเราเราหูดับหูดับจะบอกหูดับอ่า
อืม
อะไรอย่างนี้เรามีเรื่องของเขาไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย การใช้ชีวิตคู่แบบไม่มีหนึ่งเรื่องสักสองเรื่อง
โห พูดแล้วฉุนเลย
เอาว่ามาเลยหุยโอ้ยอยากรู้แล้ว
พูดแล้วฉุนเลย มันจะเป็นทุกครั้งเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเอ้ยขอขอมาครับโทษทีครับ
ครับผม อ่า ไม่รู้เป็นอะไรไม่เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินนี่มันมีไอ้นี่กำแพงการเสียงอยู่
ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไร วันนั้นผมกำลังทำงานเนี่ย
ครับผม อ่าว่าไป
stream เพิ่งเสร็จตีสี่
ครับผมอ่าอยากรู้แล้วอันนี้มันแล้ว
ไอเราไอเราไอเราก็แบบเฮ้ย
ไอ้เราก็พิมพ์มาแล้ว
ไอไม่ไม่ใช่พี่
เอาไม่ใช่เอาเอาใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ตีสี่ตีสี่เราก็เอ๊ะ
เออ
เชี่ยเหนื่อยว่ะเดี๋ยวเรานั่งดู YouTube
เอ อ
สักชั่วโมงสองชั่วโมงหกโมงเจ็ดโมงเราค่อยนอนเพราะมันเป็นเวลาเรา
อ๋อ โอเคเวลาพักผ่อน
ตีห้าเกือบเกือบหกโมงนอนอยู่นะนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ผมก็นั่งเล่นเกมผมไปแล้วก็มาแล้วผมจะเล่นดอฟวอลกับเพื่อนกับเปรมชัยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงครับ อ่า อ๋อครับผมอ่าจะเล่นเกมกัน
อยู่ดีมีเสียงเราขึ้นมา
ครับผม
ที่รักขี้หูเยอะปะ
อะไรนะ
ที่รักขี้หูเยอะปะ
ที่รักขี้หูเยอะไหม
ใช่ผมก็งงผมก็งง
คือมันคือ มันคือคำถามเฮียอะไรครับเนี่ยถามตอนตีห้า
ใช่ผมก็เลยผมก็เลยหันไป
ครับผม
ก็ไม่รู้
อ่า
มาดูดิเอ้า
<laughs> เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยหกโมงเช้าเรียกกูไปแคะหูบ้าปะวะไอ้ผมก็แบบเฮ้ย
<laughs> อ๋อคือ
ไม่ต้องบอกก่อนขี้หูพี่
ไอ้เอ้ยใจเย็นแล้วใจเย็นใจเย็นแล้ว
ขี้หูเขามันไม่ธรรมดานะพี่
เอา ใจเย็นเดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาถามใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งฉุดเดี๋ยวเพิ่งฉุด
อย่าฉุนสิ อืม
อ่าอ่า
เออต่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 อเออสนุกแล้วอย่างนี้มันแล้ว
ทีนี้ผมก็แบบ อ่ะ เขาก็จะพูดกับผมว่าขอดู
ครับผมอ่า
ผมก็เลยผมรู้แล้วผมรู้แล้วนิสัยเขาเนี่ยเขาไม่ดูอย่างเดียว
ครับผม อ่า
เขาดูอย่างเดียวเขาไม่แคะ
อ่าคือเขาพูดมาก่อนเลยว่าเฮ้ยขอดูนะดูอย่างเดียวไม่แคะ
พอไปถึงอ่ะให้นอน อ่า ใช่เพราะว่าเคยมันเคยมีครั้งหนึ่งที่เขาแคะแล้วผมเจ็บมาก
ครับผม อ๋อเหรอ
ใช่ผมเจ็บแล้วผมบอกที่รักหยุดหยุดก็ไม่หยุดมันอะช็อตช็อตมันอะ
เออ คนมันกำลังเก่งเลยนะเฮ้ยเฮียจะออกอยู่แล้วอ่า
เออช็อตมันอะ เออผมก็แบบที่รักไม่เอานะ
ครับผม
ไม่เอาไม่ไม่แงะไม่ไม่แคะไม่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 แคะ
อ่า ไม่แคะให้ดูกันอย่างเดียว
ใช่เขาก็ดู
ครับผม
ดูไปแป๊บหนึ่งผมก็แบบเชี่ยดูนานยังวะแล้วเดี๋ยวจะดูไปเล่นเกมละ
อ่า ครับผม
เขาว่ามันเยอะมากเลยนะต้องแคะสักหน่อยหนึ่ง
นิดนึงขอนิดนึง
เขาบอกที่รักเราคุยกันแล้วนะ
อ่า
ที่รักแต่มันเยอะจริงๆนะเธอมาดูดิ
เออ
กูก็งงกูจะดูยังไงวะ เออเออกูไม่จะดูหูมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่อง
เราก็ไม่เห็นอยู่แล้วหูเรา เออเออเออ อ่าแล้วไงต่อ
ผมก็อ่ะนิดเดียวนะแล้วเขาก็พูดกับผมอย่างหนึ่งว่าถ้าเจ็บอะบอกเขานะเดี๋ยวเขาหยุดเลย
ครับ เอออันนี้น่าคิดนะ
ไอช็อตเราเจ็บแล้วก็แบบเอ้ยที่รักเขาก็หยุดไงเราบอกเอ้ยที่รักเจ็บเขาก็หยุดแต่มันอีกนิดนึงที่รักขออีกนิดนึงได้ไหม
อืม อืม มันใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว
เออมันจะมันจะออกไอ้ที่รักขอนิดนึงขอนิดนึง
มันจะโดนตรงโซนผนังแล้วนะอ่า
อ่าใช่ผมก็ผมก็อ่ะ ผมก็ฝืนไอเราไอเราไอเราก็ตามใจเมียใช่ไอเราก็แคะอยู่นั่นน่ะไม่ออกก็แคะอยู่นั่นน่ะจนผมแบบไม่ไหวแล้ว
อ่า ตามใจเมียตามใจเมีย อ่ะ เดี๋ยว แคะเป็นหนมครกเลยไอ้เหี้ยแคะจังอ่า
ใช่ไม่ไหวแล้วจนสุดท้ายผมบอกพอไม่แคะ
ครับผม
ลุกขึ้นมาหูตันจากตอนแรกหูดีๆแคะไปหูตันเลยไม่ได้ยินเลยหูขวา
จากแทนที่แคะแล้วจะดีขึ้น
ใช่
หูดับไปเลย
มันโล่งหรือเปล่ามันโล่งหรือเปล่าแบบไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยไม่ชินหรือ
เออ เอาแล้วอันนี้ของคุณประมาณนี้
ครับผม
เปล่า
อ่ะขอขอฟังครับจริงไหมครับที่ว่าเราชอบเรียกเขามาแคะหูตอนตีห้า
ถูกค่ะ
โอ้โหแล้วมันเป็นอะไรอารมณ์มันได้ตอนตีห้าอยากจะแคะหูสุดๆยังไงครับ
คือ พี่เข้าใจ feel แบบนั่งข้างๆกันปะ
อ่าครับผม
หนูก็หันซ้าย มัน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 โผล่ออกมาพี่เข้าใจไหม
อ้อน คือมันเหมือนแลบลิ้นใส่นะ
เออ
มันอ้อนเลยนะมันอ้อน
ใช่ ถ้าพี่นึกภาพไม่ออกให้พี่นึกนึกถึงซาลาเปา
อ่า ซาลาเปาอ่าครับผมอ่าซาลาเปา
ซาลาเปาเข้าเซเว่น อ่าก่อนจะกินพี่ต้องแกะแกะมันฐานข้างล่างถูกไหม
กลม อ่าถูกถูก
นั่นแหละขี้หูไปอย่างนั้นเลยมันฐานซาลาเปาเลยเป็นแผ่นเลย
โอ้ยเฮียเนี่ยมันสกปรกโสกังมาก
ไม่ไม่ผมว่าไม่น่าไม่น่าใช่นะเอาจริงๆอ่ะ
มึงนี่สกปรกโสกัง
เรื่องจริง
ไม่จริง
มาก ไหน เออ เฮียรายการเฮียเนี่ยกูได้เจอแต่กลิ่นแปลกๆนะพวกไอ้พวกสภาลูกบ้านที่มา
นี่ผมบริสุทธิ์ใจนะนี่พี่จะพูดกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะผม
แต่กูไม่บริสุทธิ์ใจจะดมไง
อ่ะก็พี่เมื่อกี้พี่เป็นคนแงะหน้ามาดู
กูจะดูไม่ได้เข้าไปดมเอาต่อ
อ๋อ
อืม
ครับผมอ่าคืออ๋อคือมันมันมันกลางออกมาจนแบบเราอยากจะแคะให้
มันเยอะค่ะแบบใช่ไหมเราก็แบบกลัว
อืม
เสียบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถูกใช
เป็นห่วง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 แล้วทำไมถึงต้องเป็นช่วงตีห้าเอ้ยเวลาก่อนอันนี้ไม่ได้หรอทุ่มสองทุ่มได้ไหม
่ คือ ไม่ว่างค่ะทำงานใช่
อ๋อคือตัวเราก็ทำงานด้วยแล้วคือเขาก็ทำงานเช่นกันเราก็เลยจะเป็นช่วงเวลาที่ว่างตรงกัน
อ่ะถูกใช่ ใช่
ข้ออ้างนะ
ถูกต้อง
อ๋อเอ้ยใจเย็นนะ
อ๋อ
เออยังยัง
มึงเคลียร์เองนะทีหลังไม่ต้องบอกกูแล้วขี้หูมึงตันอ่ะ
บ่นบ่น
เออเอาจริงๆแล้วผมว่าผมออกมาจากนี้ดีกว่าผมอึดอัดแทนแล้ว
<laughs>
เริ่ม
เออ
ครับผม
ละเริ่มฉุนละเริ่มฉุนละ
ดูเลยเออใจเย็นนะใจเย็นนะโอเคฉะนั้นนี่วิธีการนี่
ครับผม
คือผมมองแล้วว่าเขาจริงเขาก็เป็นห่วงเรา
อ่าถูก
เราก็เป็นห่วงเขาแต่ว่าเรื่องของบุหรี่ในเคสแรกเนี่ยคือผมพอเข้าใจได้ว่าบางทีอันนี้ผมบอกว่าผมเป็นกลางนะผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับผม
นะครับคือแต่ว่าเราเข้าใจว่าบางทีผู้ชายเนี่ยคือการสูบบุหรี่มันไม่ดีอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วแต่บางทีแบบมันก็ห้ามกันไม่ได้
ถูก ถูก
นะบางทีมันแบบคนเรามีสิ่งคลายเครียดมันไม่เยอะหรอกในชีวิต
คือผมต้องพูดก่อนว่าการสูบบุหรี่เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ดี
อ่า ครับผม ถูกต้องครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ไม่ดีแหละครับมันก็ไม่ดีกับร่างกายแต่ว่าความรู้สึกของผมนะเป็นความรู้สึกที่ว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยๆอ่ะแล้วพอเรารู้สึกแบบอยากสูบปุ๊บพอเราไปสูบอ่ะพอเราไปสูบแล้วมันเหมือนเราได้นั่ง
มันก็ไม่ดีครับผม อ่า ครับผม อ๋อมันอ๋อเหมือนได้พักเหมือนได้พักเหมือนได้พัก
อ่าเหมือนได้พักใช่ครับคนก็จะบอกว่ามันไม่ดีเราเข้าใจถามว่าเราเข้าใจไหมเราเข้าใจมันเหม็นแหละคนที่ไม่สูบเวลาเราไม่สูบแล้วเพื่อนสูบเราก็เหม็นเหมือนกัน
ใช่ ครับผม อ่าจริงจริงจริง
เราก็เข้าใจแต่ว่าสัญชาตญาณมนุษย์นะครับ
ครับผม อ่าถูกต้อง
พูดกันตรง
ฉะนั้นผมเลยบอกว่าของพวกนี้เนี่ยบางทีตอนนี้มันแก้กันไม่ได้
ๆใช่
แต่อนาคตถึงเวลามันจะเลิกมันจะเลิกตัวมันเองแต่อย่างที่บอกว่าในเมื่อตอนนี้มันปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว
ถูกครับ ครับผม
นะเมื่อคุณชอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ฉะนั้นวิธีการง่ายมากเลยครับนี่เลยผมบอกเลยนะคุณจิ๋วเคยเห็นโถแบบนี้ไหมโถเด็ก โถเด็กแบบว่าเด็กทารกอะเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ที่เอามาวางเป็นโถเป็ดอะ
อ่า
วางแล้วแล้วเอาตูดลงไปนั่งอะเนี่ยในเมื่อเขาชอบดูดในห้องน้ำใช่ไหมฮะแต่เขาชอบดูดไปแล้วบางทีตดอะบางทีเขาดูดแล้วมันตดอะอุ๊ยอุ๊ยแตกแตกเราเข้าใจได้เราก็ต้องเข้าใจเขาไม่เขาต้องล้างตูดกันยาวไง
อืม อืม
เราซื้อโถเป็ดมาวางให้เขาหน้าบ้าน
อืม
และเขาถอดกางเกงและนั่งขี้หน้าบ้านไปเลย
อืม
ง่ายเลยนี่ง่ายเลยอย่างมากน้องจิ๋วไม่ต้องเหม็นบุหรี่ในห้องน้ำแล้วเพราะว่ามันเป็นที่พื้นที่แออัดไงระบาย
อ่
อืม
ระบายอากาศไม่ดี
า ครับผม
ดูดหน้าบ้านยังไงก็โล่งแต่ติดอย่างเดียวข้างบ้านจะเห็น
อุ้ย
คือจะบอกว่าข้างข้างบ้านผมเนี่ยเป็นเอ่อเป็นใช้คำว่าเป็นคุณป้าดีกว่า
ครับผม อ่า
อายุประมาณห้าสิบหกสิบแกเขาจะชอบเลี้ยงเต่าตัวแบบตัวตัวเบ้อเร่อเลยนะ
อะไร ครับผม อ่า
แล้วทุกครั้งที่ผมเดินออกไปหน้าบ้านอ่ะเหมือนหมา
ยังไงครับ
เต่าอ่ะพี่ยังคิดภาพว่าเต่าอ่ะแล้วแล้วข้างบ้านอ่ะมันจะเป็นรั้วแบบเป็นตะแกรงอ่ะ
อ่ะ อ่าครับผมอ่า
เต่าก็ยื่นหน้ามาบ้านผม
เต่าเฮียตัวมันมาอ๋อตัวใหญ่ตัวใหญ่เต่าดึกดำบรรพ์ตัวใหญ่
จริงเต่า ตัวใหญ่เลยใช่เต่าตัวใหญ่เลยมองผมอยู่เงี้ย
เฮ้ยอย่างนี้ก็สบายเลยดิงี้คุณอาจจะได้
ยังไงฮะ
feel ธรรมชาติเลยนะ
อ่ะเหมือน
คือขี้ไปเลยหน้าบ้านคือ chill เลยแต่อย่างมากอาจจะลำบากต้องจิ๋วหน่อยคืออาจจะต้องเอาสายยางมาฉีดขี้มัน
โอ้
ล้างแต่แต่โอเค
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมา
อ่ะไม่ใช่หรอไม่จากวิธีการแก้ปัญหาอย่างเงี้ยง่ายแล้วเราจะไม่ต้องไปดูในห้องน้ำนะจบเลย
ครับผมไม่ใช่หมา ครับผม อืม
อืมอืม
ส่วนของการแคะหูนี่เอออันนี้อันนี้ผมเข้าใจเลยนี่เข้าใจเลยว่าจริงคือจริงเขาเป็นห่วงเราถูกไหมฮะ
อ่ะก็ถูกครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องของขี้หูเนี่ยตัดปัญหาเลย
ยังไงเอ่ย
ในเมื่อเขาแคะเจ็บลองเป็นหลอดไหมล่ะหลอดไข่มุกอะปักเข้าไปแล้วให้เขาดูด
หืม
มันจะไม่มันจะไม่โดนตรงผนัง
มันจะมันจะมันจะมาไหลกันเหมือนเขาดูดฝุ่น
อ่าอ่าอ่าจะได้จะได้อันนี้จะง่าย
อ่า น่าสนใจอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ถ้าตรงนี้ง่ายเลยแต่แค่ว่ามันอาจติดตรงนี้ถ้าเราดูดบางทีมันเข้าคอเนี่ย
อืม
พึออกมาหน่อยแต่โอเคโอเคไม่แย่สุดท้ายคู่รักก็จะรับกันได้
อืม
ถูกครับ
เห็นไหมง่ายอันนี้ง่ายนะง่ายละ
ง่าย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 
เชิญต่อแล้วต่อแล้วมีเรื่องอะไรต่อจัดกันมาเนี่ย
อันนี้ basic เฉยๆ
อ๋อนี่แค่ basic เหรอเนี่ย
ใช่
อ้าวว่าไปว่าไป
เรื่องปานกลางต่อไปที่รู้สึกว่ากวนใจมากตอนนี้เลยมี
ครับผม โอ้โหอยากรู้เลย
มีส่งผลกับส่งผลกระทบ
อยากรู้อยากรู้แล้ว
นอนกลนกลนทำไมนักหนาฮะ
เอาอีกแล้วเรื่องนี้มาอีกแล้ว
เรื่องนี้มาอีกแล้วเรื่องนี้ช็อตฉุนนะช็อตฉุนเลยอ่ะ
เรื่องนี้มาอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โทษนะนอนนอนหรือว่าสตาร์ทเรือทิ้งไว้หรอ
ไม่ ไม่คือเราต้องบอกก่อนว่าเวลา
อ่า เฮ้ยยังไม่ถึงตาคุณเขาพูดอยู่เออ
ครับผม ครับผมครับผม
คือมันมีอยู่คืนนึงเออ เออ
อ่ามันจะสตาร์ทก่อนมันจะสตาร์ทก่อนใจเกียร์มันฝืดอะนะอ่า
อ๋อ อ่าใช่ ใช่ใช่
ครับผม
ไอเราก็เออปกติเนาะคนเรากลมันก็ธรรมดาแต่นี่แบบกลไม่ไหวอะพี่แบบนึกว่าติดเรือนึกว่าอยู่ข้างแสนแสบอะ
อ่ามันห้ามกันไม่ได้ห้ามกันไม่ได้ ไม่ผมต้องบอกก่อนว่าเรื่องกลเนี่ยคือผมต้องบอกว่าผมเนี่ยเคยแอบมีจังหวะที่เคยได้อยู่อาศัยร่วมกันกับกับน้องปอโต้
ครับผม
นะครับซึ่งถามว่าเรื่องกลตอนแรกผมก็คิดเอ้ยไม่มีปัญหาหรอกเฮ้ยน้องบอกน้องนอนกลนะบอกเฮ้ยไม่ซีเรียสเว้ยไปนอนห้องเดียวกับน้อง
อืม อืม
คืนแรกเลยนอนกันปั๊บเฮ้ยพี่ผมนอนกลนะเฮ้ยไม่เป็นไรน้องพี่เจอคนกลมาเยอะสบายมากวันแรกเล่นผมเลย หู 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 เด็กเด็กจะออกมาว่าผมเฮ้ยเด็กจะออกจากเด็กท้องวะ ผมเลยใช้วิธีการสะกิด มันก็มันก็ตื่นขึ้นมาก็หยุดเงียบแป๊บหนึ่งแต่ว่าหนึ่งหือ กูจะหลับจะหลับแล้วเอาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเด็กจะออกวะ ก็เริ่มตบอีกตบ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 อีกมันก็เงียบอีกสักพักนึงพอผมอ้าวเอาละเงียบไปนานแล้วพอพอเวลามันจะไปผมใช้วิธีการเอาตีนเจาะไว้เลย
อืม
เอาตีนเจาะไว้เลยแล้วพักนึงพอเสียงมันกูสะกิดอะไร มันก็หยุดไง
ครับผม
ใช่ใช่
เนี่ยเสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเนี่ยดอกใหญ่มาเลยมันเหมือนมันอั้นอ่ะสองรอบแรกเด็กมันจะออกแล้วมันจะออกจากคอมันไม่ออกเลยว้าว ว้าว ว้าวว้าวผมเลยกลับไปหาน
โทษนี่กลเหลืออะไร
ผมออกจากนั้นดีกว่าผมเลยออกจากนั้นดีกว่า
เป็นปัญหาจริงนะแล้วมันมีพีคพีคบางคืนนี่
เอามาหิตมาก ยังไงครับ
นอนอยู่จังหวะเขาเปลี่ยนท่ามือแล้วมือดูโทษนะคะดูดูดูขนาดมือเขาพี่ลองนึกสภาพมือเขาดู
อ่า ครับผม
เวลาเขาพลิกตัว
อ่า
นอนด้วยกันอ่ะบางทีแบบทับหนูอ่ะ
โอ้โห
วันนั้นมีอยู่วันหนึ่ง
ให้ตายเถอะมาโดนรถสิบล้อทับ
มือหันหันเปลี่ยนท่าแบบตบหน้าหนูป้าบเข้าไป
ครับผม อือหือให้ตายเถอะฮิปโปแท้ๆ
คือต้องบอกก่อนว่า
เอ้ยยังดิอย่าเออ
ยังยังยัง
จังหวะจังหวะฉุนน่ะอยากเถียงแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ยังดิเอออ่ะ
คันปากมากเลยอ่ะ
ตบหนูทีนึงหนูก็ลุกขึ้นโมโหกลางคืนแล้วหนูก็ถีบแม่งเลย
อ่า เออแม่งปีดนะคนมันนอนอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าโอเคนี่คือเรื่องของการกลอ่าต่อครับเชิญเชิญ
อาถูก
คือผมต้องเล่าก่อนว่าการกลเนี่ย
ครับผม
มันเพิ่งมากลช่วงหลังๆหลังจากจะคบกันแล้ว
อ่า ไม่มึงกวนมานานแล้วมึงกวนมานานแล้วมึงเชื่อกูดิ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ก็
ตื่นมาคอแห้งไหม
ไม่ครับไม่
ไม่เลยเหรอไอ้เหี้ยตื่นมาไม่คันคอบ้างเลยกลขนาดนี้อ่ะ
ไม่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  คือผมมองว่าการกลเนี่ยเสียงมันไม่ได้ออกมาจากคอเสียงมันออกมาจากจมูก
ครับผม โอ
มันจะเป็น้การแบบหายใจแบบ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อย่างเงี้ยอ่าทีเนี้ยมันก็เลยแบบเราก็ไม่ไม่รู้ไงว่าเฮ้ยเราไม่ได้เจ็บคอเราตื่นมาเราอันนี้หรือเปล่าวะมันก็ไม่มีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นบอกว่าคนคนอ่ะ
ครับผม เฮ้ยเออ อ๋อ ครับผม
เราเราไม่รู้ตัวหรอกบางทีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเวลาฟังคนอื่นเราก็รำคาญถูกไหมเราก็อยากนอนอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าถูกต้อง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 
เราเข้าใจได้ครับ
ครับผม
แต่คือผมแค่ไม่เข้าใจว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจกลจะตื่นมาด่ากูทำไม
อ่า อ่า
อ่าถูกไหมล่ะ
น่าคิดน่าคิดอ้าว
ถูกไหมล่ะคือเราเราไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะอันนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะแต่คือเราเราก็ถูกด่าถูกว่าทุกวัน
ถูกต้องครับ ครับผม ไม่อะไรนี่พอเข้าใจได้อ่ะโอเคเราเรื่องของจากฝั่งเรามีอีกไหม
ถ้าเรื่องของคุณจิ๋วเหรอเป็นคนที่แม่บ้านจ๋าเลยเขาจะเห็นแบบอะไรแบบสกปรกไม่ได้แต่แมวตัวเองขี้เรี่ยราดโอ้ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่เก็บให้ผมเดินลงไปลืมทิ้งครับเนี่ยมึงอ่ะไม่ยอมทิ้งขยะให้มันลงถัง
นิสัยของเขาที่แบบว่ายังไงครับ อ่า เอาแล้ว และซึ่ง มา ลำเอียงแล้วไปลำเอียงซะแล้ว
เออผมก็แบบ ไอ้เหี้ยบางทีเราก็ลืมไงเราก็แบบเรารีบไงเราลงมาเอาน้ำเอาขนมแล้วก็รีบขึ้นไปทำงานต่อ
ครับผม อ่า อืม
อุ้ยแมวขี้เรี่ยราดเต็มบ้านเลย
อืม
โอ้ยขอรอบแม่งขี้ไม่หลุดเลยเดี๋ยวเช็ดเองเดี๋ยวเขาเช็ดเองพอผมแค่ทิ้งอ่ะแค่ทิ้งนะซองไอติมอ่ะวางไว้บนโต๊ะ
อ่า อ่า
ทำไมมึงไม่เอาไปทิ้งถังขยะถังขยะมันก็อยู่แค่เนี้ย
อ่าคือเป็นเราเราโดนแล้วแต่ถ้าเป็นหมาเป็นแมวไม่เคยบ่น
เออเราโดน ไม่ไม่เคยว่า
เอ้ยไม่เป็นไรนะล
ไมู่เป็นไรใช่
กไอ้ผมเคยเห็นอยู่อันนี้ผมเคยเห็นอยู่เห็นพฤติกรรมที่เคยเห็นอยู่
แล้วผมชอบสุด วันนั้นเป็นวันเหมือนเป็นวันพิเศษวันหนึ่ง
ครับผม อ่าเอาแล้ว
ผมโอนตังค์ให้เขาเฮ้ยที่รักวันพิเศษ
เฮ้ย เออ
เอาไปหมื่นหนึ่ง
เยดโดเปย์แฟนอ่า
อันนี้เอาไปซื้อรองเท้านะ
เอ้ยใจป๋า
ได้กลับมาอีกทีคอนโดแมวอาหารแมวของเล่นแมว
โอ้โหเต็มชุด
หมื่นหนึ่งหมดไม่ได้ซื้อรองเท้า
อ้าว
ผมก็เลยถามเอาทำไมไม่ซื้อรองเท้าให้ไปซื้อนี่นั่น
ยังไงครับ อ่า
ก็เลยเขาซื้อความสุขเนี่ยเขาเล่าคือความสุขของเขา วันต่อมาบ่น เขาอยากได้รองเท้าอ่ะที่รักไม่ซื้อรองเท้าให้เขาบ้างเลยเอ้าอีเหี้ย
อ่ะ
ผมก็แบบ
เออ
เอาเอานี่ลูกไม่สำคัญเหรอ
เอาเอา
ไม่ไม่
ไม่มี
เอา
ไม่ใช่
ปัญหาเลย
เอาใจเย็นฮะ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีกันฮะ
ไม่ใช่
อ่า
อย่าเพิ่งตบตีกันฮะอยู่ในสภาฮะใจเย็นฮะ
เนี่ยคุณดูเอาคุณดูอารมณ์เขาแค่นั้นแหละ
ดูดิดูดิกลายเป็นว่าเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อื้อหือ ไม่ได้นะพูดเรื่องแมวไม่ได้นะลูกนะนี่ลูกนะ
โอเคไม่ได้อ๋อมันด่าไปด่าโดนลูกรักเขาเห็นไหม
เออลูกรักไง
ผมแล้วแล้วคือถามว่าบางทีเราก็น้อยใจว่าไม่รักเราบ้างหรออะไรอย่างเงี้ยเราบ้างหรอ
คุณไปด่าโดนลูกรักเขา เห็นไหม อ้าว
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ้าวอ๋อ เป็นความ
อืม
ใช
น้อยใจ
่
อ้าวขอถามจริงไหมครับที่ว่าเรารักแมวมากกว่าเขาจริงไหม
อืม เรารักเขาเหมือนลูกมากกว่าใช่
อ๋อ เราเลี้ยงแมวเหมือนลูกอันนี้อันนี้ซึ่งคนรักแมวส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมจะเลี้ยงแมวเหมือนลูกเลยและเราเลี้ยงเขาเหมือนอะไร
ใช่ อ่าใช่ค่ะใช่ ถูก
เหมือนหมูเหมือนหมาหรืออะไรเหมือนอะไรเลี้ยงเหมือนอะไร
ไม่ ไม่หนูหนูหนูดูแลเขาดีนะใช่
ครับผม อ๋อจริงเออแต่ที่ผม
อันนี้อัน
ค่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
นี้ต้องเถียงก่อนว่าเขาดูแลดีจริงอันนี้ผมไม่เถียง
อันนี้เห็นอยู่
เออ
คือเขาอะแรกๆใช้คำว่าแรกๆก่อน
อืม
อ่าจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างห้วงเวลาพอเสร็จปุ๊บแต่ต้นปี
อ่า ครับ อืม
มาว่าต้นปีเนี่ยเราเพิ่งคบกัน
ยังไงครับ
โอ้ดีมากย้ายไปอยู่ด้วยกันแรกๆโอ้ยที่ตื่นเช้ามาสิบโมงมีโจ๊กมีเบคอนไส้กรอกโหฝรั่งจ๋าเลยอะพี่มีเบคฟัสมีโอวัลติน
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยโห เอ้ย นี่คุณมี breakfast เสิร์ฟยามเช้าด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
โอ้โหมีครับพอประมาณแบบบ่ายๆ
ครับผม
หิวว่ะจ้าทำอะไรกินอะดิ แป๊บเดียวถึงโต๊ะ
โอ้โห
แล้วแต่คือผมต้องบอกว่าแฟนผมเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยคือเขาจะแบบว่าทำงานบ้านทุกอย่างเราจะไม่เห็นคือเป็นคนเห็นความสกปรกไม่ได้
อืม โอ้โหอย่างนี้ฟังแล้วมึงเหี้ยเนาะ
แล้วพี่คิดดูนะคนสกปรก
เออฟังแล้วจนกูอยากจะตีมึงเนี่ย
คนสะอาดต้องไปอยู่กับคนสกปรกอ่ะ
ใจเย็นก่อนไม่ฟังก่อนไอเราแต่ไอเราเนี่ย
ฮะ ทำไมมึงถึงสกปรกขนาดนี้วะ
เออ
ไม่ใช่
กูถามจริงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกจะบอกว่าผมสกปรกไม่ได้
มึงโสมมมากนะเขาดูแลมึงขนาดเนี้ยจริงๆผมว่าคุณชนะแล้ว
พี่ พี่มึงเป็นกลาง
เออ
เอา
เป็นกลางพี่
ขอโทษ
บุหรี่
ขอ
เป็นกลาง
ก็ดูดในห้องน้ำขยะก็ทิ้งไม่เคยเป็นที่
ถูตัว เออ ทำไมมึงถึงอย่างทำตัวได้ขนาดนี้วะ
แล้วทำไมมาลุมผมอ่ะผมงง
ผมฟังแล้วดูแล้วเขาดีจริงอะ
ไม่ผมต้องบอกก่อนว่าแต่คือเราเนี่ยก็ตอบแทนเขา
เออยังไง ครับ อ่า
คือผมพูดตรงๆว่าเงินเดือนแทบจะครึ่งหนึ่งของผมในทุกๆเดือนเนี่ยผมจะให้เขา
โอ้โห
เฮ้ยภูมิมึงไม่วอร์มเหรอมึงทำอะไรเนี่ย ก็ตอนนี้ผมก็กำลังดูเบ็ดตกปลาของ Fishing Town อยู่พี่ ตอนนี้เขามีอัปเดตมากมายแล้วพี่ มีทั้งระบบ craft ของแล้วก็ขุดแร่แล้วก็มีขวาน ไว้ไว้หาของ เชี่ยมึงน่าเล่นว่ะ ก็นี่ถ้าพี่ไม่เล่นก็พลาดมากอ่ะวันนี้พี่ก็ไปติดตามข่าวสารได้ใน เว็บ fishing town dot io แล้วกันครับ
ยอด
อันนี้อันนี้พูดจริง
สุดยอดยอดกลับมาฟังฝั่งนี้กลับมาฟังฝั่งนี้
คือเดือนหนึ่งอะต่ำๆมาสองหมื่นต้องมี
โอ้ยโอ้โห
ก็มีส่วนจริงอะแต่ไม่หมด
อ่า แต่ไม่หมด
อ่าใช่
แล้วมันเอาไปทำอะไรครับ
เติมเกมมั้ง
เอาเติมเกมมั้ง
อืม อืม
อ่ากลับมาที่เติม
มันไม่รู้จักพวกนักกีฬาไงวัยรุ่นสแลมดังอะ
อ่า อ๋อไม่แล้วจริงไหมที่ว่าคุณแอบเติมเกมบาสหกเจ็ดหมื่นแต่เมียคุณไม่รู้อันนี้จริงไหม
ตี ไม่จริงครับ
เอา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 จริงเหรอจริงเห
ที่
ไม่
รอ
ที่ว่าที่ว่าคุณกดแพ็คแพงสุดสามรอบอ่ะแต่แต่เมีย
จริง
อ๋อดอตทูไหมดอตทูไหม
คุณไม่รู้
ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริงคืออันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีเวลากับ
อันนี้จริงไหม อันนี้จริงไหม
พี ซีเราเลย
ไม่ แต่วันนั้นคุณกดจริง
ไม่
วันนั้นคุณพูดเยอะเลยว่าเฮ้ย
ฟังฟังฟังก่อนฟัง
เนี่ย
ไม่พี่ฟังก่อน
มันน่ะไม่รู้ผมมากดแล้วผมไม่กดตอน stream นะกดตอน stream มันรู้ที่มันดู stream ผมจริงไหม
ไม่
แล้วคุณก็เล่นกดแพ็คหกเจ็ดพันเลยมันกดสามสี่รอบอะจริงไหม
ไม่จริง ไม่ผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่จริงเกมโทรศัพท์สำหรับผมนะในมุมผมคือเป็นเกมพักผ่อนที่ว่าเวลามาผมมาสังกัดมาไปโน่นไปนี่ผมก็จะเอาไปเล่นแต่ด้วยความที่แบบเราไม่มีเวลาเล่นไง
อ่า อ่า ครับผม ครับผมอ่า ครับ
เชื่ออยากเก่งว่ะ
อืม
แม่งมีพอดีเด้งเข้ามาปื๊ดช่วงนี้เติมคูณสองนะ
อ่า
เป็นเหมือนเสียงในหัว
เอาแล้ว
บอกผม เชี่ยคูณสองเลยนะเว้ยมึงไม่เอาเหรอเชี่ยมึงมึงเติมสี่พันได้แปดพันเลยนะเว้ยเชี่ยเอาแล้วเออ
อ่ะ ไม่เติมก็ไม่คุ้ม อ่าเหมือนคุยกับตัวเองร่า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 งดีร่างชั่ว
ผมผมก็แบบ
อ่ะ
เชี่ยแต่เราเพิ่งโดนเมียด่าไปนะเว้ยมันเพิ่งเราเพิ่งจับได้คือทุกครั้งเนี่ยผมเนี่ยเวลาเติมเนี่ยเวลาเติมใช่ไหมมันก็จะมีข้อความ
อ่า ครับผม
ผมก็จะลบข้อความ
อ่
อ่าฮะอ๋อ
อ่า
า
นี่มึงลบเหรอสรุปอ่ามึงลบนี่มีใช่ไหม
เฮ้ยใจเย็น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 
ใจก่อนฟังก่อนผมก็จะลบข้อความแต่ด้วยแต่ด้วยความที่แบบเขาว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนละเอียดเขาก็จะมาปุ๊บเปิดข้อความถ้าเขาเห็นว่าข้อความถูกลบไปเนี่ยอ่ะ
โอเคครับผม อ่า อ๋อเขาดูอ๋อเขาดูด้วยเหรอ
จังหวะเข้าแอป
เอาแล้ว
ปุ๊บอันนี้มันโอนให้ใครอ่ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้จ่ายค่าอะไร
อ๋อเพราะแอปมึงลบไม่ได้อ่า
ใช่ ผมนั้นผมก็คิดใจไอ้เหี้ยทำไมมัน แบบร้องเรียนนะอยากให้แอปกสิกรมีการแบบ
ลบข้อความไอ้ลบอ๋อ
ลบข้อความการโอนอะไรเงี้ย
ไอ้แต่เนี้ยไม่อยากเอาอยากลบทิ้งบ้างอ่า
อ่าใช่แบบว่าเอาเป็นไม่ต้องลบก็ได้เอาเป็นเก็บไว้ที่นึงให้เขาหาไม่เจออะไรเงี้ย
ไม่ไม่มัน อันนี้ขอเถียงขอเถียง
อ้าวฟังเชิญเชิญครับเชิญครับ
เอาจริงๆอ่ะเขาว่าสัญญากับเราแล้วว่า
อ่า
ค่าใช้จ่ายอะไรที่มันเกินงบหนึ่งพันบาทอ่ะเขาจะต้องบอกเราก่อน
อ๋อคืออ๋อคือเขาสัญญาเราไว้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ใช้เกินหนึ่งพันบาท
ใช่ ถูก ถูกต้องพี่รู้ไหม
จะแจ้งเรา
เขาแก้ยังไงเขาเติมเกก้าร้อยเก้าสิบเก้าทุกบินไม่เกินหนึ่งพันเมื่อนี้ไม่บอกหนู
ว่าไป โอ้โห มึงนี่มันเฮี้ยได้ใจกูจริง
ไม่
ภูมิใจตัวมึง
เอ้าก็เขาบอกเขาเป็นคนพูดเราสัญญากันแล้วอันนี้แต่อันนี้ผมไม่เถียงเพราะว่าเราแต่เราไม่ได้เหลี่ยมนะ
ครับผม อ่า
คือต้องคือต้องไปโทษเกมครับที่มันมีแพ็คเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ครับผมอ๋
อ่า
แต่คือถ้าเกิดว่ามันมีแพ็คแปดเก้าเก้าผมก็จะเติมแปดเก้าเก้าเพราะเราคุยกันแล้วว่าไม่เกินพัน
อ อ่า แล้วคิดว่าเติมเก้าเก้าเติมสามแพ็คมันก็เกินแล้วนะแต่อ๋อแต่ไม่สนถือว่ามันไม่เกินพัน
เออ มันเป็นบิลไงเขาบอกว่าอยู่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกซื้อของเนี่ยถ้าเกิดเกินหนึ่งพันต้องบอกเขานะเอ้าไอ้ที่ก็มันไม่เกินอ่ะ
ต่อบินต่อบิน อ่า เป็นช่องโหว่เป็นช่องโหว่เป็นช่องโหว่
อ้าวผมเอ้าผมไม่ผิดนะถูกไหม
อ่าเป็นช่องโหว่อ่า
เล่นช่องโหว่เล่นช่องโหว่ไง
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน
ใจฮะใจฮะใจฮะ
เล่นช่องโหว่เล่น
ใจเย็นก่อน
ใจฮะโอเคโอเค
ช่องโหว่
แต่ว่าต้องพูดก่อนว่าเราไม่ได้เติมทีเดียว
ใช่
อืม
มันจะเป็นมันจะเป็นช่วงคือผมเนี่ยจะเป็นไม่ไม่ไม่ใช่คนเติมเรี่ยราดคือถ้าเกิดสมมติไม่มีโปรมีอะไรเงี้ยผมถึงจะเติมแต่ว่ามันโปรมันมาบ่อย
ใช่ใช่ ครับผม อ่า อืม
อืม
ครับผม
ครับผมคือ
โง่
โอ้
แบบ
ไง
เออ
โง่ไงเกมนั้นรวยว่ามึงคนเดียวมีเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย
เออ ใช่ มึงมันควายไง
พี่
เล่นอยู่คนเดียว
มึงมันควายไง
พี่พี่พี่ต้องเป็นกลาง
ด้วยบางเกมน่ะ
กูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ยแต่เกม
รายการเอาใครมาเนี่ยทำไมไม่เป็นกลางเลยวะ
โทษทีผมฟังแล้วเขาดีไงเออฟังแล้วเออดูแล้วเขาดีกับเราจริงครับผม
ครับผมครับผม ไม่แต่คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเราแบบเอาใครเครียดไงบางทีอะครับผมเราก็แบบมันเป็น
อ่า
เครียดเยอะเนาะ
มันเป็นเหมือนสิ่งแบบชโลมใจเหมือนบางคนก็อาจจะซื้อ figure บางคนซื้อรถอะไรเงี้ยแต่เราแค่มีความสุขกับการเล่นเกมเราก็แบบ
อ่า อ่าพอเข้าใจ พอเข้าใจพอเข้าใจ
จริงๆอ่ะมันมีเพื่อน
อ่า
แล้วที่เราเติมเนี่ยที่เราเล่นอ่ะเพราะมันมีเพื่อนด้วย
ครับผม
มันจะมีอาหลอ มันจะมีอาหลอครับ
อ๋อนี่คือพาดพิงชื่อไปก่อน
ไม่ใช่มันจะเป็นอาหลอ
อ่าเผื่อว่าได้ออกมาได้มาออกครับผม
คือพูดง่ายๆคือน้องแหวนเนี่ยคือเขาอยากจะเป็นคนคนเป็นคนเล่นสนามนั้นกับผมเป็นแบบดูโอกัน
ครับผม อ่า
เวลาแบบเจอหน้ากันเฮ้ยชนเกมเปล่าอ่า
อ่าไอพวกคนบ้าเติมไอพวกคนไอดีเติมเติมแพงๆอ่ะ
เออจังหวะจังหวะนู้นนี่นั่นแล้วมันก็จะมีแบบช็อตแบบว่า
ครับผม
เฮ้ยเฮียแม่งสวยว่ะ
อ่าเอาแล้วอวดอ๋ออวดกันอวดกันอวดกัน
เฮียปอมึงต้องเฮียปอมึงต้องมีนะเว้ยเออมึงต้องมีนะเว้ยเฮียจอดแถวเนี้ยเฮียมึงมันสุดยอดเอจีอ่ะนะเฮียมึงไม่มีอ่ะเฮียมึง
เออ อ่า คือตัวเทพของเกมไม่มีได้ไง
เออมึงคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอ่ะมึงไม่มีอ่ะไอเราก็ไอเฮียเอ้ยเป็นไม่ไม่ใช่คนยอมคนด้วย
อ่าเอาแล้ว อ่า
ก็เติมซะ
อ่าจัดซะหน่อยเออ
ครับผมแล้วทีนี้ด้วยความเฮี้ยไง
ครับผม
อยู่ดีๆมีไอ้หล่อตะโกนลั่นบ้านเลย
อ่า
จิ๋วไอ้ปอแอบเติมเกม เอ้าไอ้เฮี้ยพวกกันไม่ใช่เหรอวะ
จี้กูเฉย เออจี้กูเฉยเออ
เออแล้วบอกไอ้ที่มึงผัวมึงเป็นคนบอกให้กูเติมแล้วมึงแฉกูโหวันนั้นเละเลย
เออ เออเออ
วันนั้นเละมากผมบอกให้อันนี้ก็เดินฉุนมาเลย
เออ เออเออ หงุดหงิดมาเลย
มึงมึงเติมเกมเหรอ
อีกแล้วอ่ะ
มึงเนี้ยมึงไม่ต้องแดกข้าวมึงทำข้าวแดกเองเลย
เออ เออ
มึงไม่มีกูแค่นั้นน่ะ
เออ
อ่า
กูแบบ
เออ
เฮ้ยกูผิดอะไรวะ
เออ เออเออ
กูแบบ
เออ
เฮ้ยกูผิดอะไรวะ
เออ
กูผิดอะไรวะ ประมาณนี้ครับผม
เฮ้ยเออแต่แต่ที่ผมฟังผมต้องบอกว่าพวกคุณเนี่ยรักกันอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาพวกนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องสนุกสนานในครอบครัวซะมากกว่า
ถูกครับ อ่ะเป็นสีสัน
จริงเพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่พวกคุณต่างคนต่างรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันไม่ต้องถึงขนาดต้องแก้กันอะไรขนาดนั้น
ใช่ ครับผม
ซึ่งจะบอกเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากใช้วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเชิญเชิญหน้าโพเดียมครับเดี๋ยวให้ทั้งคู่ต้องขอเชิญให้ทั้งคู่สวมกอดกันซะหน่อย
ถูกครับ ครับผม
เฮ้ยแต่ก่อนกอดผมว่าฝ่ายหญิงเขาพกอะไรมาด้วยให้เขาแบบใช้หน่อย
ครับ โอเค ได้ครับในเมื่อฝ่ายหญิงพกมาแล้วเนี่ยการตีดอกนี้ทดแทนสิ่งที่
มันมีใครเอาฉากมาแสดงความรักกันวะพี่ผมถาม
เฮ้ยใช่ดิเป็น
แปลกใหม่
เฉย
จังหวะสามชาซะหน่อยไหมเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวมาใส่
แฟนแฟนต้องบอกว่าแฟนผมตีไม่เป็นสามชา
intro ให้ อ้าวไปบอก
เอาลองไปลองไหม
ไม่ยากไอ้ไอ้เหี้ยง่ายนิดเดียว ได้นิดเดียวแม่ส่งมาอย่างนี้
ครับผม
เสร็จเด็กอย่างนี้
ครับผม
เดี๋ยวตีไปเดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวจังหวะไอ้นี่ตีลง
อันนี้อันนี้ผมต้องเต้นไหมผมต้องเต้นไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อเฉยๆเลย
เดี๋ยวผมตีเดี๋ยวจังหวะเขาใส่เสียงเอาเอง
ครับผม
เนี่ยถ้าตีถ้าถ้าจิ๋วตีเนี่ยตีแต่ถ้าถ้าตีอย่างเงี้ยถ้าตีอย่างเงี้ยไม่เจ็บแต่ตีอย่างเงี้
อ่า ว้าย
ยไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอาไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
สะเทือน
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเคโอเค
สะเทือนนิดหน่อยเป็นแบบอารมณ์แบบแผ่นดินไหว
แต่ถ้าเกิดตีถ้าตี ถ้าคนตีไม่เป็นตีอย่างเงี้ยเจ็บอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โอ้ยเองนี่เจ็บ
อันนี้อันนี้เริ่มยัง
มัน มันลม
อ๋อ
อันนี้เริ่มยัง
นะ
ยังยังยัง
อยากเดี๋ยวเริ่ม
ท่านประธานจะพูดจังหวัดผมทำเสียงให้แล้วกัน
ครับผมอ่า
แฮ แดแดด แฮแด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  แฮแดแด
เมื่อกี้เหมือนมีสองมือนะ
แฮแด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  แฮแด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 
สุดยอด
มันมือไหม
เล่นสะบุบเลยผมว่ามันมือ
สนุกเลยอ่ะสนุกอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
สวัสดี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 โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวให้ทั้งคู่นะครับเป็นการแสดงความรักแน่นอนว่ามาสภา
เออสนุกอยู่คนเดียวเลยอ่ะ ครับผม ครับผม
Attack All เราเนี่ยคือแน่นอนคู่รักต้องแสดงความรักกันซะหน่อย
อืม
อาเชิญส่งกอดกันซะหน่อยครับ
ครับผม
ครับ เหมือนกัญชามากทั้งตัว
ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ให้กอดกันเองเออให้กอดแฟนให้กอดแฟนแสดงความรักกันหน่อยครับ
อ๋อให้กอดแฟน ครับผม ก็มึง
เออเข้ามา แค่กระต่ายในดงควันของพี่ เดี๋ยวคืนนี้พี่ดงควันหลง โอเคครับผมเดี๋ยวคุณน้องโปโต้คุณ
ครับผม ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
น้องจิ๋วนะครับผมคร
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบัคุณ
บผมครับผม
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับครับผมก็วันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งคู่รักนะครับที่เรียกว่าหลายคนเนี่ยก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากรับชมคู่ไหนเนี่ยสามารถเรียกร้องกันมาได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับเราจัดออกมาให้เรื่อยๆคู่รักคู่ไหนก็ตามที่คุณผู้ชมคิดว่าเอ๊ะเขาครองรักกันมาได้ไงนานๆและเขาไม่มีปัญหาชีวิตคู่เลยเหรอผมจะพามาออกนะครับกับสภา Attack All เรานะครับส่วนวันนี้ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับแล้วรอติดตามว่าใครกันที่จะได้มาออกสภา Attack All เราและปัญหาคู่รักคู่ไหนที่จะถูกแก้นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ทั้งหมดเท่าไหร่อยากรู้ยอดเต็มๆโอ้โห
ก็ก็ประมาณแสนหน่อยๆครับ แต่ว่าต้องพูดก่อนว่าเราไม่ได้เติมทีเดียว
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นมันจะเป็นช่วงคือผมเนี่ยจะเป็นไม่ไม่ใช่คนเติมเรี่ยราดคือถ้ากระสมไม่มีโปรมีอะไรเงี้ยผมถึงจะเติมแต่ว่ามันโปรมันมาบ่อย
ครับผม อ่า อืม ครับผม
ครับผมคือ
โง่
โอ้
แบบ
ไง
เอ
โง่ไงเกมนั้นรวยว่ามึงคนเดียวมี
อเออ ใช่